นะเห็นข้อขึ้นตรงชายป่าได้ไหมครับ ป่าหญ้า ยิบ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 ฟองอากาศเต็มนะครับ คอกใหญ่อยู่ครับนะ ไม่แน่ใจว่ายังมีแม่มันอยู่หรือเปล่าครับ ไปดู มันจะใช้ buzzbait ในการตีครับ สูตรเดิมตีเข้าป่าแล้วก็ลากลงมา นี่น่าจะเหมาะ ช่องนี้ โอเค นี่ไง บอกแล้วว่าน่าจะเหมาะแต่ไม่โดนนะ นี่ตีชิดฝั่งแล้วก็ลากลงมา วัดเบ็ดกัดหลุดอ่ะ เผลอ กินที่เผลอตาย วัดปลาแบบหมดรอแล้ว spinnerbait King Frog ไม้แรกกัด buzzbait ไม่โดนครับ ผมตามมา โอ้ยสวยสวย สวยสวยครับ โอ้ย ติดนิดเดียวนะติดนิดเดียว พาเข้าฝั่งครับนะ มันจะหลุดเอาในป่านี่แล้วนะ มันดิ้นรอบเดียวผมว่าน่าจะหลุดนะ อุ้มเอาแล้วกัน gripper ไม่ต้อง อุ้มออก โอเค สุดยอด นั่นไงผมบอกเลยหลุดเอ้ยอย่าเพิ่งโดด เดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ไม้แรกมันกัดไอ้ buzzbait King Frog สีดำนะครับกัดไม่โดนแล้วผมก็ตามอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะไปเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายมาโดนตัวนี้ฮะ spinnerbait King Frog ครับ สีสันสดใส ฝากผลงานไว้ด้วยครับ พกติดกล่องไว้เลยนะตกปลาเขาแหลม